สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า กำลังจะเตรียมเมนูอาหารเที่ยงวันนี้ บ่าวหมีนำเสนอเมนูบ้านๆ อาหารที่ทำง่ายๆ แกงอ่อมหอยนั่นเองพี่น้องนี่ หอยซื้อกับสาวโพสี อันนี้เป็นหอยเขากับเขาไงเด้พี่น้อง หอยที่เขาเจ้าไปคั่วเอานะ มันสิอ้วนสิตุ้ยเนาะ มันสิบ่มีขี้ดินเลย บ่าวหมีก็สิแกงอ่อมใส่ผักนี่ อันนี้จะเป็นใบผักอีเลิศหรือว่าใบสะพูนั่นเอง แล้วก็มีดอกแค ผักอีตู่ มีหัวสิงไค แล้วก็หมากบวบหน่อยเนาะ นี่ใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวพร้อมเด้ หอมๆ แซ่บๆ หม้อเดือดแล้ว ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ตามด้วยหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้นั่นเอง บ่าวหมีก็สิใส่ผักลงไปเลยพี่น้องจ๋า เพราะว่าหอยน่ะมันสุกเร็วเนาะ เอาลงไปบ่เกิน 5 นาทีก็สุกแล้วหอย เพราะว่าหอยใส่นำหลังต้องต้มผักเปื่อยก่อน ตามด้วยบวบหอม จากสวนของเรา ตามด้วยใบสะพูลงไป ผู้ใดมักอีหยังก็ใส่อันนั้นพี่น้อง อันใดที่บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะ การที่เราทำกับข้าวกินเอง บางคนว่าขิวก็บ่ใส่ อันนี้จะเป็นดอกแค ใส่ลงไป แต่ว่าผักอีตู่กับผักชีลาวต้นหอมสิใส่นำหลังเนาะ เราจะต้มผักให้เปื่อยก่อนนะจ๊ะ ประเภทแกงนี่บ่าวหมีมักใส่ผักหลายๆ จั่งแซ่บ แกงหรือว่าแกงอ่อมเนี่ย ผักเริ่มเปื่อยแล้ว บ่าวหมีก็สิใส่ข้าวเบือลงไปพี่น้องจ๋า หลายคนว่าข้าวเบือคือข้าวอะไร ข้าวเบือคือข้าวเหนียวที่เขาเจ้าแช่ ข้าวหม่าข้าวแช่นั่นล่ะ มาตำใส่ยานางกับพริกแห้งเนาะ เขาเอิ้นว่าข้าวเบือ นี่ ประเภทแกงขาดข้าวเบือบ่ได้เด้ มันก็จะทำให้แกงของเราเข้มข้น หนืดๆ นิดหน่อย แต่ว่าหอยใส่นำหลังพี่น้อง เพราะว่าอันใดที่มันสุกเร็ว ก็ต้องใส่นำหลัง อันใดที่สุกยากๆ หรือว่านานเปื่อยก็ต้องใส่ก่อนเนาะ นี่ มันก็จะเข้มข้นหนืดๆ แบบนี้ อันนี้คือแกงหอยสูตรบ่าวหมี บ่าวหมีก็จะใส่ปรุงรสลงไปเลย อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะจ๊ะ แต่ว่าน้ำปลาร้าขวดมันบ่เค็มเด้ หลายคนว่าทำไมใส่เยอะจัง มันจะเค็มหรือเปล่า ไม่เค็มนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผงมหัศจรรย์ ใส่แล้วก็แซ่บเลย ใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง บางคนแกงก็ใส่รสดีก็แล้วแต่เนาะ อันนี้บ่าวหมีบ่ได้ใส่ มันก็จะหนืดๆ แบบนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นบ่าวหมีก็จะใส่หอยลงไปเลย แต่บ่าวหมีเน้นผักพี่น้อง อันนี้หอย หอยจานหนึ่ง เนี่ย หอยเนี่ยต้ม ถืกน้ำร้อนประมาณ 5 นาทีมันก็สุกแล้ว รู้ได้ยังไงว่าหอยมันสุก ถ้าฝามันเปิดแสดงว่ากินได้ แสดงว่ามันสุกพี่น้อง ฝาและไงมันเปิด มันฮ้อนแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว นี่นะจ๊ะ แต่ว่าบ่าวหมีบ่ฮู้ว่าแกงภาคอื่นหรือว่าที่อื่นเขาแกงแบบใด แต่บ้านบ่าวหมีก็แกงแบบนี้ล่ะ นี่ แกงใส่บวบใส่ผัก แล้วแต่ผู้ใดมักผักอันใดก็ใส่ผักอันนั้นเนาะ แต่บ่าวหมีจะใส่ตามเท่าที่เห็น เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วท่านผู้ชม นี่ นี่ หอยก็น่าสิสุกแล้วล่ะ หลังจากนั้นบ่าวหมีก็จะโรยด้วยต้นหอมลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชีลาว ผู้ใดมักก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่พี่น้อง เพราะผักแต่ละประเภทนะก็แล้วแต่คนชอบเนาะ คือบ่าวหมี ผักชีบ่าวหมีมักกิน แกงอ่อมก็คือขาดบ่ได้ผักชีลาว บางคนก็ว่าขิว ก็บ่มักกินเด้ สำหรับบ่าวหมีเนี่ยมักกิน กินกับลาบกับก้อย กินกับขนมจีน แกงอ่อมขาดบ่ได้ นี่ ประเภทแกงอันนี้สิใส่น้ำบ่หลายเด้อพี่น้อง มันจะแบบประมาณนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นบ่าวหมีก็จะโรยด้วยผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักลงไป หอมๆ หลายคนก็ว่าคือใส่ผักหลายแท้ ถ้าเป็นสไตล์บ่าวหมี บ่าวหมีสิใส่ผักหลายๆ เพราะว่าแกงหอยนี่บ่ค่อยได้กินหอยเด้ หลักๆก็กินผัก คันแกงหอยบ่มีผักคือบ่าวหมีบ่กินเลยเนาะ นี่ ท่านผู้ชม หอมบ่ แกงหอย สูตรบ่าวหมีพี่น้องจ๋า เพราะว่าผักอีตู่ สิใส่นำหลังหมู่พี่น้อง แล้วก็สามารถปรุงได้เลยนี่ อื้อหือ เป็นตาแซ่บบ่ซุมเจ้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ๋า เมนูอาหารเที่ยง แกงหอยพี่น้อง ใส่ผักรวมมิตร แซ่บๆ พู้น หอยก็มีแต่ตัวตุ้ยๆ เด้ เพราะว่ามันเป็นหอยอันเขาไงเนาะ อื้อหือ หอมทะลุจอเลยจ้า อื้อหือ ท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้า ว้าว อื้อหือ ผักกะสิเปื่อยๆ จักหน่อยนะจ๊ะ บ่าวหมีจะเทลงหมดหม้อนะจ๊ะ นี่ วับวับหมดหม้อเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ ป๊าดโธ่พี่น้อง ของกินกันนี่แหละ แกงอ่อมหอย แล้วก็ขั่วแมงจีซอน หมากทันหวาน แล้วก็เมนูของหวานพร้อม มา มาพี่น้องจ๋า กินข้าวเที่ยง ยายลุนมาเด้อ ได้เวลากินแล้วเด้อ อันนี้คือข้าวเที่ยงนี่พี่น้องจ๋า แต่ว่าบ่ายโมงครึ่งแล้ว เพราะซุมื้อนี่บ่ค่อยได้กิน
ไวๆ เนาะ เฮ็ดหยังเนาะบ่ทัน
อย่าว่าหลาย กินข้าวเช้าก็ 10 โมงแล้ว
มื้อเช้านี่
ในความรู้สึกบ่าวหมีน่ะ เหมือนมื้อหนึ่งน่ะประมาณ 10 ชั่วโมง ไวๆ เว้ย แต่ตื่นนอนมาเฮ็ดหยังนั้นก็บ่ทันละ เที่ยงบ่ายแล้ว พอบ่ายแล้วแป๊บเดียวค่ำแล้ว มืดแล้ว เฮ็ดหยังนั้นก็บ่ทัน 5 โมงกว่าตะเว็นตกแล้ว
ไปปากช่องนำบ่ ยายมาสิไปปากช่อง
ยายมาแล้วมาอิ่วฝ้าย เพิ่นทอผ้ามัดหมี่เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นสิทอผ้าขาวต่อผ้าฝ้าย
โอ้ มีการปฏิเสธซะเก่า คือบ่ปฏิเสธว่ะ
ยายรุ่นก็ทอผ้าอยู่ เพิ่นบ่ทันได้อยากข้าวหรือจั่งใด
กินบ่เข้า ใครเด้อเข้า
แต่ว่าหอยก็อ้วนๆ พี่น้อง มันบ่คือหอยเฮาอันงมเด้ ซื้อกับนำสาวโพสีอัน 100 แม่เพิ่นไปขัวหอย ก็ยังๆ อยู่ แต่ว่าต้มก้อยก็แซ่บเนาะ ต้มแล้วก็มาจิ้มจิ้มมาก้อย ใส่หมากนาว พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอม ผักชี แซ่บคือกัน ก็ขึ้นอยู่กับคนมักพี่น้อง แต่ว่าบ่าวหมีเคยอยู่กรุงเทพฯมาก่อน เฒ่าแก่น่ะมักแกงหอย แต่ว่าบ่ได้แกงแบบลาวเด้ เคิ้นแกงหยังล่ะ แบบแกงใส่พริกแกง แกงใส่กะทิอะ เนาะ
แซ่บก็แซ่บมัน
เฒ่าแก่น่ะมักกินแบบนั้น ไปซื้อให้ประจำ
แกงอ่อม
ประเภทอาหารก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะจ๊ะ
แกงกะทิ
ถ้าอาหารแพงปานใดก็คันบ่มักก็คือบ่กินเด้ บ่าวหมีผู้หนึ่ง ถ้าอาหารที่บ่มักก็คือบ่กินเนาะ ของสิแพงปานใดก็ซ่าง บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้านาฬิกาหยังแล้วแต่ แพงปานใดก็ซ่าง คันบ่มักแล้วก็คือบ่ใส่ แมงจีซอนนะ แมงจีซอนน่ะมันมันเด้ แต่บางคนก็บ่กิน
เอ้า บ่เคยกินก็มีบ่มี
แต่แถวบ้านบ่าวหมีก็มี แต่บ่อนมี แถวนาบ่าวหมีนี่ก็มี ก็บ่หลายเนาะ บ่อนที่มันหลายเขาเจ้าไปไต่เอา
เนี่ย อยู่ในหั้นนะ พายข้าวต้อยนะ ในบ่อนนั้นนะ
หลายบ่ทำ ในป่าเกษตรนะ
ยามไปอันช้อนหั้นเด้
เดี๋ยวนี้น้ำมันบกแล้ว
เออ เริ่มแห้งแล้ว
ไปไต่แมงจีซอน
มาเฒ่า
ใส่ว่าซุมไปอันหว่านแหบ่ได้ปลาติ
ได้
ได้หลายอยู่ ปลาหยัง
ได้ประมาณเกือบ 10 โลนี่แหละ
ปลาหยังตัวใหญ่อยู่
ปลาประมาณส่ำ
ปลาจีนปลาหยังนะ
แม่น
โอ้ย บ่ใหญ่
บ่ใหญ่น้องนี่ก็
พุ้นอันตอนไปตึกอยู่อันห้วยม่วงน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ ตัวละ 3 โล 4 โลก็มี
กี้ชาวบ้านว่าสิชวนไปตึก
ปลาจีนปลาอิหยังน่ะ
แต่เรามีไปก่อน เห็นเขาลง
พอต้องทำไปหว่านแหรวม
แบ่งไว้กิน เขาเจ้ากินอยู่วัดได้หลายคน
มาเลยลูก ของเขาอย่างงานมา
ยามมาข้างหน้าพี่ทำเจ้า มื้อนี้น้องอลิสบ่ได้ออกมาซ้ำพี่น้องจ๋า นางออกมาสองมื้อ
ขึ้นไปเจาะป่าฮะก็เฮาออกมา
เอาแล้วยังบ่เซาบ่
ลาวไข้แน่ แต่ว่าลาวข้างนี้ ตาข้างนี้ลาวบ่เห็นหุ่ง
เอา
เห็นหุ่งมัว ตาลาวจนเสื่อมมาข้างนี้
เป็นวิ่งเป็นเวียน
แล้วเขากินพิษไง เขากินเป็นดักแด้ พิษดักแด้นี่ก็เมื่อย
เมื่อเราลงวัดได้บ่ ลงไปดักแด้ในหัวละ
นักเกิดนะ โฮมกัน เราว่าเราสิบ่รอด
ไปโรงพยาบาลบ่
ไปไข้เมื่อวานนี้ คืน
ลุงเลินก็ไปรับงานเหมาพี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดอยู่วัด
สบายดีแล้ว
แล้วเฮิงปานใดแล้วสิมารื้อเฮือนม้างเฮือน
เพิ่นว่าให้เก็บเครื่องขายแล้ว
เฮาคือว่าวันพฤหัสวันศุกร์นะ
ม้างเฮือนอยู่ไหนมื้อนี้
ช่างก็งานยาวรับเหมาไปเรื่อยๆ
เพราะว่าถ้าช่างบ้านหนองบัวเขามาม้างทางหน้าเฮือนออกก่อน ในหน้าเฮือนมันอันโตเหล็กนี่ โครงเหล็ก มันต้องได้ม้าง เพราะว่ามันบ่
เออ มันไปยึดข้างเทิงเนาะ
มันบ่เทิงกับหน้าอัน
อันโซนข้างหน้าแล้วว่าบ่แม่นหม่องจอดรถแล้ววะ
ข้างหลังข้างข้างก็ได้ม้าง มันบ่เทิงคือกันได้ไหม
สรุปม้างเบิด
ตูดเขา
รื้อหมด
รื้อหมดสรุป
ข้อยอุตส่าห์ลงทุนไปบักหลายๆ ไปรื้อของข้อยหมดละ
รื้อถิ่มเบิดสรุป
รื้อก็สิได้เฮ็ดใหม่
ม้างตัวนั้นก่อน บ่จะสิให้ม้างตัวนั้น
รื้อแล้วก็มาเฮ็ดใหม่อีก
ช่างบ่สิม้าง
ช่างบ้านหนองบัวเขาสิม้าง
อ๋อ
เขาสิม้างแต่โครงเหล็กนั่นแหล้ว
แสดงว่าช่างสองเจ้า
แม่น ช่างม้างเฮือนกับพ่อเฒ่าเลินนั่นแหละ
เตรียมรื้อบ้าน
ช่างอันเฮ็ดเฮือนกับ
อพยพอีกแล้ว
ตอนแรกสิค้ำไว้แล้ว แล้วช่างหนองบัวเขามาเบิ่งมันบ่ได้ เขามันบ่เทิงกันเด้
สิไปค้ำไว้จังไดเนาะ ตกลงว่าสิม้างเบิดบัด
เนี่ยค้ำไว้มันค้ำเลย
สิรื้อก็ฟ้าวรื้อ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยืดยาวมาแล้ว เดี๋ยวก็เมษา พอฤดูฝนได้บัดนี้ บางทีนะ บางปีก็เดือนนี้ ฝนก็เริ่มตกกันเด้
เขาสิแล้วงานอยู่ เขาค้างานอยู่ในวัดหนองบัว
ช่างก็งานหลาย
คันเขาสิให้เฮาม้างเฮือนออกก่อนครับ ย้านฝนตกเขา เผื่อเขาสิได้ขึ้นมา
เอา มื้อวานน่ะมืดฝน ข้อยว่า เอ้า ทรงคือฝนสิตก เอา มื้อนี้ก็มืดอีกแล้วแม่นบ่นี่ หึ คล้ายๆ คือฝนสิตก มายายรุ่น แกงหอย แกงหอย ได้หยังมาหุงสุกอีกล่ะ ของคุณยายน่ะก็ยังลูกหนึ่ง หอยยังเหลืออยู่อันหลายเติบเด้ ยายรุ่นได้มาหุงสุกมา
เอ้า แล้วมันบ่มีแนวกินเข้ามาเบิดเลยเนาะ
ยังอีกวันเนาะ
แล้วไปซ่อมเบิ่งหม้อก็บ่มีหยัง ตอนแรกนะว่าสิแกงขี้เหล็ก คุณยายอันเก็บขี้เหล็กมาต้มตั้งแต่เมื่อคืน บาดทีนี้หนังก็บ่ทันได้ต้มก็เลยเปลี่ยนเป็นแกงหอยแทน
เอามันเขากินครับ ท่านกินน่ะ
เขามาขายร้านคืน
ขายยังค่อยๆ ซื้อ ยังบ่ได้อันนี้ของอันนี้ของสาวลอย ในตู้นี่ เออ
เอามาฝากอันนี้
ถุงละ 10 พัน ถุงบ่มีหยัง
มื้อนี้ก็มาขายบอก ข้อยซื้อมื้อก่อนยังบ่ทันได้กินอยู่ว่า
จักหมอก็ซื้อมาครับ
เห็นเขาไปเลาะหน้าปะ ถุงละ 10 พันกีบสาม เขาว่าไง
ถ้าเป็นเงินบาทเขาก็เอิ้นว่า 20 บาท
10 พันกีบ
เนื้อเนาะ
เนาะ มันจะเป็นงานบ่ค่อยสิรอ
แงะ แงะหัวมัน
แงะ
แงะตีนมันเลย ตีนหนาวหนึ่ง
แต่มันมันอยู่เด้ เพราะว่าคันอยากให้มันนั่นน่ะไปทอด ทอดกรอบมันสิ
ทอดอย่างกี่แซ่บเนาะ
มันสิกินง่ายกว่า
มันกรอบๆ
เฮาไปคั่วแล้วมันบ่กรอบ
เนาะ ทางอันนี้เฮ็ดจะอาจจะซื้อขึ้นวางไปไทย
เนี่ยแล้วแหละ
อย่างมันก็เหอะ
เขาบูจะเขาเยอะ
อากาศช่วงบ่ายก็เริ่มสิฮ้อนแล้วพี่น้อง แต่ว่าทรงๆ สิมืดฝนอยู่ได้ ครึมๆ อยู่ เอ้า
ตกไปได้ บ่ได้ย้านน้ำท่วม
ตกจั่งใด๋ ผู้สิม้างเฮือนก็สิม้างอยู่นี่
ม้างก็อยู่บ่งไม้
น้ำผู้ใดท่วมเบิดแหละ
น้ำท่วมเฮือนบ่
มันอยู่ไสบัดนี้
เฮือนเจ้า
พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิเข้าในเมืองต่อ ได้ไปหาซื้อของมาทำไอติมอีกแล้ว ไอศกรีมอีกแล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มร้อน พ่อค้ามาเอาไอติมไปขายอันสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ช่วงนี้ก็งานหลายเด้
เขาอันนั้นบ่ มาเอาจากเจ้านะ